เหล่าดาราอีสานโพสต์ฟาดกลับ คลับเฮาส์ toxic เหล่าดาราคนบันเทิงที่มีเลือดอีสานทยอยพากันออกมาโพสต์เดือดไอจีฟาดกลับ คลับเฮาส์ toxic จนตอนนี้ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์ยังคงเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียล ดราม่าอย่างต่อเนื่องจากกรณี คลับเฮาส์ toxic กลุ่มคลับเฮาส์ พูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติในด้านลบเหยียดคนอีสานด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ ทำให้เหล่าดาราคนบันเทิงที่มีเลือดสายอีสานทยอยกันออกมาโพสต์ฟาดกับกรณีดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก ลาล่าอาสยามเป็นคนแรกที่ออกโรงแท็กโพสต์หาหนุ่มกรรชัยว่าต้องไปร่วมรายการโหนกระแสด้วย หากมีการถกกรณีคนอีสานจากกลุ่ม คลับเฮาส์ toxic ลูลูโพสต์ว่าฉันนี่แหละคนอีสานภูมิใจที่เกิดเป็นลูกอีสานคนขอนแก่นค่ะ นุ่นรมิดาออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าเป็นคนอีสานค่ะ แฮชแท็กชัยภูมิ แฮชแท็กทำทำไม ทางด้านตาบอยสเกาโพสต์เดือดเป็นคนอีสานหนักหัวเหรอไข่มุกรุ่งรัตน์โพสต์แคปชั่นรูปภาพ ระบุสั้นๆว่าข่อยคนอีสาน